อ่ะสวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มไลค์คนไทยแท้นะครับ มีตัวตนนะครับ เป็นโปรไฟล์คนไทยทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับว่าอ่ะทำยังไงนะครับ ยอดไลค์ตัวนี้นะครับจะเป็นคนไทยนะครับ ก็สามารถดูผมแล้วไปทำตามกันได้เลยอ่ะอย่างแรกให้ทุกคนนะครับ ไปที่ Google กันก่อนนะครับ เปิดแท็บใหม่มาแล้วก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับว่า เอส เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม นะครับ อ่าและ enter ไปนะครับ พอถึงตรงนี้นะ ถ้าใครมีดีแล้วชื่อใช้งานกับรหัสผ่านนั่นเองนะครับทำการลงชื่อใช้งานกันได้เลยนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครใช้งานกัน อ่าชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ถ้าใครอ่าอยากใช้มั่วก็มั่วได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากใช้จริงก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่าไม่หลุดแน่นอนนะครับ พวกอีเมลพวกนี้ถ้าเราไม่เอาไปให้ใครนะอ่าแต่ถ้าใครมั่วนะครับ ก็ทำการจดเอาไว้กันด้วยนะครับ กันเราลืมนั่นเองอ่าเมื่อกรอกแล้วนะครับ ก็ทำการติ๊กไปเลยนะครับ ช่องนี้อ่าว่าฉันไม่ใช่บอทนะครับ หรือว่าโปรแกรมนั่นเองนะครับทำการสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับอ่าแล้วผมจะลงชื่อก็ใช้งานกันนะครับ หาเมื่อเราล็อกอินมานะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันหมวดหมู่นะครับ เป็นแพลตฟอร์มต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ TikTok Instagram อ่า YouTube นะครับ ไลน์ อ่าเป็น Telegram นะครับ Shopee นะครับ หรือว่าจะเป็น Twitter นะครับ ก็มีหมดเลยนั่นเองนะครับอ่าในหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับ ในแต่ละแพลตฟอร์มก็จะเพิ่มไม่เหมือนกันเนาะก็จะมีแต่ละแพลตฟอร์มว่าตัวไหนเพิ่มได้เพิ่มไม่ได้ก็มีนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มไลค์นะครับ เพิ่มติดตามแชร์โพสต์คอมเมนต์นะครับ คนดู live stream นะครับอ่าระหว่างเรา stream อยู่เราสามารถเพิ่มยอดคนดูไปได้นั่นเองนะครับ อาจจะมีคนเข้ากลุ่มนะครับรีวิวแฟนเพจแชร์โพสต์นะครับยอดวิวอะไรต่างๆนะครับให้ทุกคนเลือกเลยนะอ่าก็สามารถเลือกกันดูกันได้เลยนะครับส่วนผมก็จะมาในหัวข้อนะเป็นไลค์เนาะอ่าจะเอาเป็นนี่นะครับไลค์โพสต์ประเทศไทยนะครับตัวนี้นะครับเลือกไปเลยอ่าแล้วดูตรงบริการบริการทุกคนเลือกเลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับเนาะอ่าผมก็จะมีไลค์โพสต์ปกตินะครับ ก็คือการเป็นการปุ่มกดถูกใจนั่นเอง แล้วก็จะเป็นหน้าอีโมจินะครับแบบคนไทยอ่าหรือจะเป็นคอมเมนต์นะครับรีวิวแฟนเพจก็มีหมดเลยนะครับ ผมก็จะกดไปไลค์โพสต์นะครับตัวนี้อ่าแล้วดูคำอธิบายกับหมายเหตุตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนหยุดอ่านก่อนนะอ่าเผื่อเราอ่านอะไรไปนะครับ แล้วเราจะได้เข้าใจนะครับว่าอ่าเราผิดอะไรตรงหมายเหตุตรงนี้นะครับ และเจอตรงหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะครับเป็นลิงก์โพสต์นั่นเองกดไปที่วันที่และเวลาของโพสต์นั้นนะครับเนาะปรับโพสต์เป็นสาธารณะนะครับทำการ Copy ลิงก์ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็กดวาง แล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนยอดไลค์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มขั้นต่ำของเขาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ สูงสุดก็ ห้าพัน อ่าผมก็ปั๊มขั้นต่ำของเขาไปนะครับอ่าพอค่าใช้จ่ายเด้งขึ้นมานะครับให้ทุกคนกดส่งไปเลยอ่ายอดเงินไม่พอนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเงินก่อนนะครับเนาะตัวนี้อ่าผมก็ได้ทำการเติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดคำว่าส่งตัวนี้ไปได้เลยนะ อ่าพอหน้าต่างถึงแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการแค่รอยอดไลค์คนไทยเด้งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งนาทีเราก็จะได้ยอดไลค์ที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นรูปวิดีโอนะครับ หรือจะเป็นอะไรต่างๆนะครับ ก็เพิ่มได้เหมือนกันเลยนะครับสำหรับยอดไลค์อ่าแล้วก็ในระหว่างที่ทำการรอยอดไลค์นะครับ ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์เลยแล้วกันนะครับ จะมีประวัติสั่งซื้อบอกนะครับอ่าเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ สามารถแจ้งเขาได้เลยนะครับ เพียงแค่ก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้ไปอ่าแล้วก็ ticket ถามเขาได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็เจอหัวข้อวันที่นะครับ มีหัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายบริการสถานะอะไรบอกหมดเลยนะครับอ่าหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับอ่าการเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ สี่ ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะ แต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับ ก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะ จนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมา ให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน อ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับ ไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับ ก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับอ่าตอนนี้ยอดไลค์ก็ทำการทยอยเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็น สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็จะให้ดูนะครับว่าเป็นคนไทยแบบไหนนะครับ ก็นี่เลยนะครับ จะเป็นคนไทยทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโปรไฟล์คนไทยอาจจะเป็นประมาณนี้เนาะในการเพิ่มยอดไลค์นะครับ มันก็จะทยอยขึ้นจนกว่า ครบนั่นเองนะครับ ก็เราไปสั่งไปร้อยหนึ่งเนาะแต่ก็ต้องการรอไว้ด้วยนะครับเนาะตัวนี้อ่ะก็เพิ่มมาเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็ไวมากๆเลยอ่ะถ้าใครนะครับสนใจเพิ่มยอดไลค์นะครับ แบบนี้นะครับ เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเป็นเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใช้งานเว็บไซต์นะครับไว้ด้านล่างนะครับกับลิงก์สมัครก็ลิงก์เดียวกันเลย วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ